ครับสวัสดีครับ กลับมาพบกับ งบกระแสเงินสดนะครับปี 2000 X1 นะครับของร้านกาแฟหมูเด้งของเรานะครับ การที่จะสร้างงบกระแสเงินสดนี้ เพราะว่า ผู้ถือหุ้นเขาอยากจะรู้นะครับว่า เงินสดเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับจาก 50,000 มาเป็น 940,000 นะครับมาได้ยังไงนะครับ เพิ่มขึ้นมา 890,000 นะครับ มาได้ยังไงนะครับเราจำเป็นต้องใช้ตัวงบแสดงฐานะการเงินนะครับ ซึ่งมีส่วนของทรัพย์สิน และส่วนของหนี้สินและส่วนของเจ้าของ รวมทั้ง งบ กำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จนะครับเราต้องใช้2งบนี้นะครับในการที่จะสร้างงบกระแสเงินสดเพื่อจะอธิบายว่าทำไมเงินสดมันเพิ่มขึ้นนะครับจาก 50,000 มาเป็น 940,000 นะครับ งบกระแสเงินสดนะครับประกอบด้วย3กิจกรรม นะครับ กิจกรรมแรกกิจกรรมการดำเนินธุรกิจนะครับเราเรียกกิจกรรมดำเนินงานนะครับ กิจกรรมที่2เราเรียกกิจกรรมการลงทุนระยะยาว และกิจกรรมที่3เรียกว่ากิจกรรมการเงินนะครับ กิจกรรมแรกกิจกรรมการดำเนินงานเนี่ย ก็จะมีการอย่างเช่นว่า เราได้กำไรสุทธิเท่าไหร่นะครับ เรามีค่าเสื่อมราคาเกิดขึ้นเท่าไหร่ ตัวนี้นะครับเราก็ถอยกลับไปดูที่ งบกำไรขาดทุนนะครับ เรามีกำไรสุทธินะครับ 1,320,000 นะครับ และมีค่าเสื่อมราคาที่เราบวกกลับแล้วนะครับตอนนี้บวกกลับมา 290,000 นะครับเพราะว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เราไม่ได้จ่ายเงินสดออกไปนะครับเงินสดยังคงอยู่ในบริษัทนะครับ 290,000 เพราะฉะนั้นเราได้กำไรสุทธิมาแล้วนะครับ 1,320,000 และค่าเสื่อมราคา 290,000 นะครับ ถัดไปจะเป็นรายการเพิ่มขึ้นนะครับ หรือว่าการเพิ่มขึ้นของเงินหรือว่าลดลงของเงินก็ได้นะครับ หลักการก็คือถ้าหนี้สินหมุนเวียนเพิ่มขึ้นนะครับหนี้สินหมุนเวียนเพิ่มขึ้นถือว่าเงินเข้านะครับ และถ้าเกิดทรัพย์สินหมุนเวียนเพิ่มขึ้น อันนี้ต้องเอาเงินไปซื้อ ถือว่าเงินไหลออกนะครับเงินไหลออก เรามาดูรายการเจ้าหนี้การค้ากับค่าใช้จ่ายค้างจ่ายก่อนนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่า เจ้าหนี้การค้านะครับเพิ่มขึ้น 135,000 ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายเพิ่มขึ้น 25,000 นะครับ นี่ครับเจ้าหนี้การค้าเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับเพิ่มขึ้น 135,000 ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายก็เพิ่มขึ้นนะครับนี่จับลบกัน เพิ่มขึ้นกลายเป็น 25,000 นี่ก็ 135,000 เพราะฉะนั้นเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ 135,000 กับค่าใช้จ่ายค้างจ่ายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็คือการเปลี่ยนแปลงนะครับจาก 2,000 x 0 มาเป็น 2,000 x 1 นะครับ ทีนี้เราไปดู รายการทรัพย์สินบ้างอันนี้คือข้อสรุปที่เป็นบวกนี่เพราะว่ามันเป็นรายการหนี้สินนะครับหนี้สินหมุนเวียนเพิ่มเราถือว่าหนี้เพิ่มก็คือเงินไหลเข้านะครับ ถัดไปเป็น ทรัพย์สินบ้างทรัพย์สินหมุนเวียนเพิ่ม ติดลบนะครับเงินไหลออก นี่ก็สินค้าคงเหลือเพิ่ม ลูกหนี้การค้าเพิ่มนะครับสินค้าคงเหลือเพิ่ม ลองจำตัวเลขไว้หน่อยนะครับ ลูกหนี้การค้าเพิ่มขึ้น 135,000 สินค้าคงเหลือเพิ่มขึ้น 85,000 นะครับ นี่นะครับ สินค้าลูกหนี้การค้าเพิ่มนะครับนี่จับลบกัน 135,000 ลบ 0นะครับเพราะนั้นเพิ่มขึ้นเพราะนั้นเราถือว่าการเพิ่มของทรัพย์สินนี้ ต้อง เอาเงินนะครับไปจ่ายนะครับ เพราะนั้นต้องเงินไหลออก 135,000 และตัวสินค้าคงเหลือก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับนี่เราก็จับลบกันนะครับ เอาจับลบกัน ลบกันจะได้ 85,000 นะครับลองคิดในใจ นะครับ ได้ 85,000 เพราะฉะนั้นเงินก็ไหลออก 85,000 นะครับ ติดลบนะครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับ เงินไหลออก 135,000 นะครับเพราะลูกหนี้การค้าเพิ่มขึ้น สินค้าคงเหลือก็เพิ่มขึ้นนะครับ 85,000 เราก็ได้ครบทุกรายการแล้วนะครับ นี่รายการติดลบนี่รายการเป็นบวกแล้วก็จับบวกกันหมดเลยนะครับ ได้ ผลรวมนะครับ 1,550,000 สรุปว่าในการทำธุรกิจตลอดทั้งปีนะครับ 2000x1 เนี่ย ร้านกาแฟของเรานะครับมีเงินสดไหลเข้านะครับจากกิจกรรมที่ 1 หรือกิจกรรมดำเนินงานเนี่ย 1,550,000 บาทนะครับ แต่เงินไม่ได้เหลือเท่านี้นะครับเพราะว่ามันมีบางอย่างนะครับที่มีการจ่ายออกไปในกิจกรรมที่ 2 และกิจกรรมที่ 3 นะครับ กิจกรรมที่2นะครับ เป็นการลงทุนระยะยาว ในที่นี้นะครับ เราจะซื้อพวก อย่างเช่นเราก่อสร้างโรงงานเพิ่ม ซื้อที่ดินเพิ่มแต่ในที่นี้ ร้านกาแฟเราไม่มีที่ดินนะครับเราไม่ได้ซื้อที่ดินเราเช่าเอานะครับ เราไม่ได้มีการก่อสร้างเพิ่มนะครับไม่ได้การซื้อเครื่องมือเพิ่มก็เลยทำให้ตัวเลขการเปลี่ยนแปลงเป็นศูนย์นะครับ เราจะถอยกลับไปดูที่ งบแสดงฐานะการเงินของเรานะครับทรัพย์สินเรายังเป็น2.9 ล้านนะครับและยังเป็น2.9 ล้านเหมือนเดิมนะครับลบกันก็เลยเป็นศูนย์ไม่มีอะไรเพิ่มนะครับ แต่สมมุติมีการซื้อตู้เย็นเพิ่มซื้อเครื่องชงกาแฟเพิ่มนะครับ สมมติว่าซื้อเพิ่มอีก100,000นะครับ2.9 ล้านจะกลายเป็น3 ล้านบาทนะครับ ตอนนั้นก็คือเราจะเอา3 ล้านลบ2.9 ล้านนะครับก็คือเพิ่มมา 100,000 บาทนะครับ ก็จะเป็นการลงทุนในตัว ทรัพย์สินถาวรนะครับเพิ่มแต่ทีนี้ของเราตัวเลขตัวนี้ไม่ได้เพิ่มนะครับ พอไม่ได้เพิ่ม ตัวทรัพย์สินถาวรของเรานะครับ หรือกิจกรรมการลงทุนระยะยาวนะครับก็เลยเป็นศูนย์ไป นะครับ ในที่นี้นะครับ ตัวเลขรวมตัวนี้ผมจะเรียกว่าซัม1นะครับผลรวม1ส่วนผลรวมตัวที่2นะครับของการเราไม่มีการลงทุนระยะยาวนะครับซัม2ก็เป็นศูนย์ไป แล้วเรามาดูกิจกรรมที่3นะครับ กิจกรรม ทางการเงินนะครับกิจกรรมเนี่ยจะเป็นเรื่องของหนี้สินระยะยาวนะครับ อย่างเช่นนะครับ มีหนี้สินระยะสั้นที่เป็นเงินกู้นะครับแต่ต้องเป็นของการกู้เงินนะครับ เรากู้เงินระยะสั้นเพิ่มขึ้นไหมนะครับเราไม่ได้กู้เพิ่มนะครับ ตัวเงินกู้ระยะยาวเราก็ไม่ได้เพิ่มนะครับเรายังไม่ได้คืนหนี้ด้วยซ้ำนะครับยังเป็น1 ล้านนะครับเหมือนเดิม นี่นะครับ เงินกู้ระยะสั้นของเรานะครับ ไม่มีการเพิ่มนะครับ ไม่มีการเพิ่ม ก็เลยส่วนต่างเลยเป็นศูนย์นะครับ ส่วนหนี้สินระยะยาวเรายังไม่ได้คืนหนี้เลยนะครับปกติหนี้สินระยะยาวสำหรับธุรกิจเนี่ยเขาก็จะให้เวลาอย่างเช่นว่า ตั้งปีที่2นะครับให้เริ่มทยอยคืน นะครับหนี้สินตัวนี้ถ้ามีการคืนตัวหนี้สินก็จะทำให้ตัวหนี้สินตัวนี้ลดลงนะครับบริษัทก็จะจ่ายดอกเบี้ยน้อยลงเพราะฉะนั้นหนี้สินระยะยาวของเราไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนของทุนจดทะเบียนนะครับก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น ยังเป็นทุนจดทะเบียน2 ล้านเหมือนเดิมนะครับ แต่มีเงินที่ต้องจ่ายออกไปนะครับก็คือเงินปันผลนะครับ จ่ายเงินปันผลออกไป 660,000 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาบันทึกนะครับ เงินกู้ระยะสั้นไม่เปลี่ยนแปลง เงินกู้ระยะยาวไม่เปลี่ยนแปลงนะครับจ่ายเงินปันผลออกไป 660,000 บาท รวม กิจกรรมที่3นะครับซัม3ก็เป็น 660,000 บาทนะครับอันนี้เป็นติดลบนะครับจ่ายออกไป หลังจากนั้นเราก็เอา3เงินจาก3กิจกรรมมารวมกันนะครับซัม1 1,550,000นะครับ มาบวก sum 2เป็น0นะครับ แล้วก็ sum 3นี่ติดลบนะครับ 660,000 นะครับ sum 1บวก sum 2บวก sum 3นะครับ ออกมาเป็น 890,000 บาท นี่คือเงินสดที่เพิ่มขึ้นนะครับ และเงินสดต้นงวดนะครับ 50,000 มาบวกเงินสดที่เพิ่มขึ้น 890,000 บาท ก็จะกลายเป็นเงินสดปลายงวด 940,000 บาทนะครับ ผู้ถือหุ้นก็จะเห็นนะครับว่าอ้อเงินสดที่เพิ่มขึ้นมา 890,000 นี่นะครับทำให้เงินเปลี่ยนจาก 50,000 กลายเป็น 940,000 เนี่ยมาจาก 3 กิจกรรมนะครับ กิจกรรมแรกคือกิจกรรมดำเนินงานนะครับ ก็คือเงินสดไหลเข้ามา 1,550,000 นะครับ และมีการจ่ายเงินปันผลออกไป 660,000 จึงเกิดเงินสดนะครับ 890,000 นะครับ เราจึงเห็นนะครับเงินสดเพิ่มขึ้นนะครับ 890,000 นะครับพอเงินสดเพิ่มขึ้นตรงนี้นะครับ ผู้ถือหุ้นเขาก็อยากจะให้จ่ายเงินปันผลนะครับ ออกมาอีกนะครับเขาบอก 660,000 จ่ายมาเพิ่มได้ไหมนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ทางธนาคารนะครับ ก็จะสามารถบอกได้ว่า อ้าว อย่างนี้ก็สามารถจ่ายหนี้สินคืนได้นะเนี่ยนะครับ หนี้สินระยะยาวนะครับ ถ้าสมมติเงินเพิ่มมาตั้ง 890,000 นี่ก็มาจ่ายหนี้สินระยะยาวคืนสัก 540,000 สัก 2 ปีก็จะคืนทุนได้นะครับ หมายถึงว่าคืนหนี้กลับไปหมดที่ไปกู้ธนาคารมานะครับ ดอกเบี้ยก็จะหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นในสิ่งนี้นะครับว่าทางเจ้าของนะครับ และทางเจ้าหนี้นะครับ ก็จะมีการต่อรองกันนะครับที่ผ่านไปก็คือการจบนะครับในส่วนของงบกระแสเงินสดนะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปเราจะมาดูผลตอบแทนการลงทุนนะครับ ของร้านกาแฟหมูเด้งนะครับ ของแท้ต้องหูบินนะครับ